พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การบำรุงเลี้ยงผู้แรกเชื่อเล่มหนึ่ง สัปดาห์ที่หนึ่ง วิญญาณที่ผสมกลมกลืนและการร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้อพระคัมภีร์ โยฮันบทที่สี่ข้อยี่สิบสี่ ซักคาริยาบทที่สิบสองข้อหนึ่งก สองโครินธ์บทที่สี่ข้อเจ็ด หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อสี่สิบห้าข บทที่หกข้อสิบเจ็ด บทเพลงไพเราะบทที่หนึ่งข้อสาม มัทธิวบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ด โรมบทที่สิบข้อสิบสองขถึงข้อสิบสาม หนึ่งเทสโลนิเกบทที่ห้าข้อสิบหกถึงข้อสิบเก้า วันจันทร์ โรมันหนึ่ง การดำเนินชีวิตของคริสเตียนขึ้นอยู่กับวิญญาณ อาราบิกหนึ่ง ต้นกำเนิดแห่งวิญญาณของเราคือพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างวิญญาณของมนุษย์ขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อจะบรรลุถึงเป้าหมายในการเนรมิตสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ในวงเล็บโยฮันบทที่สี่ข้อยี่สิบสี่ ซักคาริยาบทที่สิบสองข้อหนึ่งก วันจันทร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โยฮันบทที่สี่ข้อยี่สิบสี่ พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณและผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการในวิญญาณและความสัตย์จริง ซักคาริยาบทที่สิบสองข้อหนึ่ง พระเจ้าพระยะโฮวาผู้ทรงขึงฟ้าสวรรค์ทั้งหลาย และทรงวางฐานรากแห่งแผ่นดินโลก และทรงสร้างวิญญาณไว้ภายในมนุษย์ โรมบทที่แปดข้อสิบหก พระวิญญาณนั้นเองทรงเป็นพยานร่วมกับวิญญาณของเราว่าเราเป็นบุตรน้อยของพระเจ้า ต้นกำเนิดแห่งวิญญาณของเราคือพระเจ้า คริสเตียนคือผู้ที่มีพระเจ้าผสมกลมกลืนอยู่ในตัวเขา ดังนั้นการดำเนินชีวิตของคริสเตียนที่ปกติจึงไม่ใช่การดำเนินชีวิตตามลำพังของมนุษย์ที่แยกจากพระเจ้า แต่เป็นการดำเนินชีวิตที่มนุษย์ยอมนอบน้อมอยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้า รับการควบคุมจากพระเจ้า และผสมผสานกับพระเจ้า ถ้าอย่างนั้นมนุษย์จะดำเนินชีวิตโดยผสมกลมกลืนกับพระเจ้าได้อย่างไร พระเจ้าองค์นี้ทรงเป็นพระวิญญาณ พระวิญญาณนี้ได้เสด็จเข้าสู่วิญญาณของเราแล้ว ในเวลาที่เราได้รับความรอด เราอยู่ในวิญญาณเมื่อใดเราก็พบกับพระองค์เมื่อนั้น เพราะพระองค์กับวิญญาณของเราผสมกลมกลืนกัน จนเป็นวิญญาณเดียวแล้ว เมื่อเรากลับสู่วิญญาณของเราเราก็ได้กลับสู่พระองค์ผู้เป็นพระวิญญาณด้วย ตลอดการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราควรเป็นการดำเนินชีวิตที่ออกมาจากวิญญาณนี้ ตอนที่เราได้รับความรอดทุกเรื่องที่เกี่ยวกับความรอดล้วนเกิดขึ้นในวิญญาณของเราทั้งสิ้น หลังจากที่เราได้รับความรอดแล้ว การเติบโตของชีวิตต่อเบื้องพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ล้วนเป็นเรื่องที่อยู่ในวิญญาณเช่นเดียวกัน ดังนั้นการเติบโตของคริสเตียน ก็คือการเติบโตในวิญญาณของคริสเตียนนั่นเอง การดำเนินชีวิต การงาน หรือแม้แต่การอธิษฐานของคริสเตียน ล้วนขึ้นอยู่กับวิญญาณทั้งสิ้น ถ้าปราศจากวิญญาณ ทุกอย่างก็ล้วนเป็นสิ่งที่ว่างเปล่า เป็นเพียงความรู้และหลักธรรมเท่านั้น พระเจ้าทรงสร้างวิญญาณของมนุษย์ขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อจะบรรลุถึงเป้าหมายในการเนรมิตสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ในสักคารยาบทที่ สิบสอง ข้อหนึ่งกล่าวว่า พระเจ้าทรงดาดฟ้าสวรรค์ วางรากแห่งแผ่นดินโลก และทรงสร้างวิญญาณใส่ไว้ในตัวมนุษย์ สักคารยาได้วางของสามสิ่งนี้ไว้ด้วยกัน คือฟ้าสวรรค์ แผ่นดินโลก และวิญญาณของมนุษย์ ฟ้าสวรรค์มีไว้สำหรับแผ่นดิน แผ่นดินมีไว้สำหรับมนุษย์ มนุษย์มีวิญญาณไว้สำหรับพระเจ้า ดังนั้นมนุษย์จึงเป็นศูนย์กลางแห่งการเนรมิตสร้างของพระเจ้า และศูนย์กลางของมนุษย์ก็คือวิญญาณของเขาเอง วิญญาณของมนุษย์มีความสำคัญเท่ากับฟ้าสวรรค์และแผ่นดิน ในสายพระเนตรของพระเจ้านั้น จักรวาลนี้มีสิ่งที่ยิ่งใหญ่อยู่สามอย่าง คือฟ้าสวรรค์ แผ่นดินโลก และมนุษย์ ในจักรวาลนี้พระเจ้าทรงใส่พระทัยต่อฟ้าสวรรค์ ใส่พระทัยต่อแผ่นดินโลก และยังใส่พระทัยต่อวิญญาณของมนุษย์ด้วย ดังนั้นท่านจงอย่าได้ดูถูกตัวเอง ในตัวท่านมีวิญญาณ และวิญญาณของท่านมีความสำคัญเท่าเทียมกับฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ฟ้าสวรรค์มีไว้สำหรับแผ่นดินโลก ถ้าไม่มีฟ้าสวรรค์ แผ่นดินย่อมไม่อาจดำรงอยู่ได้ เพราะทุกสิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลกล้วนได้มาจากฟ้าสวรรค์ทั้งสิ้น เช่น ดวงอาทิตย์และน้ำฝน แผ่นดินมีไว้สำหรับมนุษย์ สรรพสิ่งที่ก่อกำเนิดขึ้นบนแผ่นดิน ในวงเล็บเช่น อาหาร น้ำ วิตามิน ล้วนมีไว้สนองความต้องการของมนุษย์ ให้มนุษย์สามารถดำรงอยู่ได้ สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในตัวมนุษย์ก็คือวิญญาณ วิญญาณของมนุษย์มีไว้สำหรับพระเจ้า คือมีไว้สำหรับบรรจุพระเจ้า ฟ้าสวรรค์มีไว้สำหรับแผ่นดิน แผ่นดินมีไว้สำหรับมนุษย์ และมนุษย์มีไว้สำหรับพระเจ้า ทำความเข้าใจต่อเรื่องราวฝ่ายวิญญาณโดยใช้ประสบการณ์ จริงๆแล้ววิญญาณคืออะไร เรายากที่จะเข้าใจได้โดยใช้สมอง เราได้แต่อาศัยประสบการณ์เท่านั้นจึงจะเข้าใจได้ หลายครั้งสมองของเราคิดเรื่องอย่างนั้นทะลุปรุโปร่งแล้ว เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล ความตั้งใจของเราก็เห็นด้วยแล้ว แต่ส่วนลึกของเรากลับมีอะไรสักอย่าง ที่ยังรู้สึกว่าไม่ผ่าน อะไรสักอย่างที่ว่านั้นเป็นสิ่งที่แปลกประหลาด เป็นสิ่งที่เราไม่อาจบรรยายออกมาได้ นั่นก็คือวิญญาณ เหมือนกับตอนที่คนเรายากจนก็ต้องการแค่อาหาร เครื่องนุ่งห่ม และที่อยู่อาศัย คิดแต่จะหาเงิน แต่พอร่ำรวยแล้วในการดำเนินชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์ในทุกสิ่ง ทว่าภายในกลับรู้สึกอนิจจัง จนเมื่อวันหนึ่งเขาได้ร้องเรียก โอ พระเยซู ภายในของเขาจึงรู้สึกอิ่มหนำ นี่ไม่ใช่ความต้องการของกายหรือจิต แต่เป็นความต้องการของวิญญาณ มีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถสนองความต้องการเช่นนี้ได้ ความต้องการเช่นนี้ก็คือเครื่องพิสูจน์ว่าภายในเรามีวิญญาณ ท่านอย่าใช้ความคิดไปใคร่ครวญถึงองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่จงใช้วิญญาณร้องเรียก โอ พระเยซู สมมุติว่าสามีหรือภรรยาของท่านมาทำให้ท่านโมโห ความคิดของท่านก็จะถูกกระตุ้นให้เอาแต่คิดว่า รังแกกันอย่างนี้ไม่มีเหตุผลเลย ใช้ได้ที่ไหน ตอนนั้นทั้งตัวของท่านก็จะถูกสมองครอบงำ ถึงท่านจะอธิษฐานก็ไม่อาจสัมผัสองค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นเราต้องเรียนรู้ว่าจะใช้วิญญาณมาสัมผัสองค์พระผู้เป็นเจ้ากันอย่างไร องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ ถ้าจะสัมผัสพระวิญญาณนี้ เราก็ต้องใช้วิญญาณของเรา พระองค์ผู้เป็นพระวิญญาณนี้ก็อยู่ในวิญญาณของเรา พระวิญญาณของพระองค์ติดต่อสัมพันธ์กับวิญญาณของเรา และผสมกลมกลืนกับวิญญาณของเรา